นี่คือตัวครีมบำรุงผิวที่เราทำส่งโรงงานนะคะสำหรับท่านที่สนใจอยากจะทำแบรนด์เป็นของตัวเอง เรารับผลิตขั้นต่ำหนึ่งร้อยกระปุกเท่านั้น เริ่มต้นเพียงหนึ่งร้อยกระปุกเท่านั้นจะได้เป็นเจ้าของแบรนด์ พร้อมออกแบบโลโก้ packaging แล้วก็พร้อมให้คำปรึกษาด้านการทำการตลาด ตัวนี้เป็นเนื้อครีมที่ช่วยลดริ้วรอยแตกลาย แล้วก็รอยดำคล้ำ อย่างเช่นคุณแม่หลังคลอด หรือว่าคนที่เคยอ้วนแล้วลดน้ำหนักแล้วผอมหุ่นดีแล้วแต่ว่า ผิวหนังมีอาการ ขยายแล้วก็หดลงนะ แล้วคราวนี้ทิ้งรอยแตกลายเอาไว้ อยากจะฟื้นฟูผิวแล้วก็บำรุงผิวแนะนำให้ใช้ตัวนี้ เนื้อครีมตัวนี้อุดมด้วยวิตามิน และสารสกัดบำรุงผิวค่อนข้างเข้มข้นมาก และสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกกับลูกค้าที่มาผลิตครีมกับเราอะนะคะ เราจะมีใบ certificate ของสารสกัดให้ด้วย เช่นสารสกัดตัวนี้นำเข้าจากประเทศอะไร เราจะมีใบ certificate เพื่อเป็นการรองรับให้ลูกค้า เป็นการการันตีผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ผลิตถูกต้องและนำเข้าเครื่องสำอางหรือสารเคมีแต่ละตัวเนี่ยถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะคะ จดแจ้งเลขที่ใบรับแจ้งหรือ อย.เนี่ยเราทำให้หมดเลย สนใจนะคะ ติดต่อเรามาได้ที่เพจ Mon cosmetics เก้าเก้าเก้า จำกัดนะคะ หรือทักมาได้ที่เพจหรือว่าข้อมูลการติดต่อเนาะจะทิ้งเอาไว้นะคะ มี ไอ ดี ไลน์ ติดต่อได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ